ประธานกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ปลัดกระทรวงกลาโหมนะคะซึ่งในวันนี้พลเอกเสถียรเพิ่มทองอินนะคะ ท่าน สมุหราชองครักษ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดพลเอกธนศักดิ์ปฏิมากร ผู้บัญชาการทหารบก พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารเรือพลเรือเอกสุรศักดิ์ รุ่มเรืองรมนะคะและผู้บัญชาการทหารอากาศพลอากาศเอกอิทธิพรสุภวงศ์ค่ะนอกจากนั้นก็มีผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอัยการสูงสุดเลขาธิการคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ปลัดกรุงเทพมหานครนะคะรวมทั้งประธานสภากรุงเทพมหานครด้วย ค่ะท่านผู้ชมคะขณะนี้นะคะสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ได้ประทับรถยนต์พระที่นั่ง มาถึงอย่างพระที่นั่งทรงธรรม พร้อมด้วย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายานะคะ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวรี พระวรราชาธินัดดามาส และพระบรมวงศานุวงศ์ค่ะ เสด็จมาถึงยังพระที่นั่งทรงธรรมแล้วนะคะ
และขณะนี้นะคะได้เสด็จขึ้นพระที่นั่งทรงธรรมโดยพื้นปรับระดับหรือว่าลิฟต์ไฮดรอลิกนะคะ
ซึ่งตามหมายกำหนดการแล้วนะคะเมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินมาถึงยังพระที่นั่งทรงธรรมแล้วทหารกองกิตติยศถวายความเคารพแตรวงบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีและเสด็จพระราชดำเนินขึ้นพระที่นั่งทรงธรรมโดยมี8ตำรวจหลวงนายทหารราชองครักษ์เชิญธงชัยพระครุฑพ่าธงชัยราชกระบี่ยุทธนำเสด็จนายทหารราชองครักษ์ตามเสด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจะประทับพระราชอาสน์เพื่อทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรม และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสำหรับพระศพทรงธรรมที่พระเมรุทรงศีลพระราชาคณะถวายศีลและถวายพระธรรมเทศนากันหนึ่งแล้ว พระสงฆ์50รูปสวดสาธพจน์จบพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะทรงประเคนจตุปัจจัยเทยธรรมบูชากันเทศและทรงทอดผ้าไตรถวายพระราชาคณะที่ถวายพระธรรมเทศนาและพระสงฆ์50รูปสวดสาธพจน์สดับปกรณ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลากลับ หลังจากนั้นแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจะเสด็จพระราชดำเนินจากพระที่นั่งทรงธรรมไปขึ้นพระเมรุโดยมี8ตำรวจหลวงและนายทหารราชองครักษ์เชิญธงชัยพระครุฑพ่าธงชัยราชกระบี่ยุทธนำเสด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจะทรงวางเครื่องราชสักการะพระศพทหารกองกิตยศพระศพเป่าแตรเดี่ยวสัญญาณ นอนจบแล้วนะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจะทรงจุดธูปเทียนดอกไม้จันทน์พระราชทานเพลิงพระศพสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีชาวพนักงานประโคมสังแตรงอนแตรฝรั่งปี่กลองชนะและปี่พาทย์กองเกียรติยศทหารบกทหารเรือทหารอากาศถวายความเคารพแตรวงบรรเลงเพลงมหาชัยและยิงปืนเล็กยาวถวายพระเกียรติพร้อมกันกับทหารปืนใหญ่ยิงปืนถวายพระเกียรติ21 นัดค่ะ และหลังจากนั้นแล้วนะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจะเสด็จพระราชดำเนินจากพระเมรุไปประทับณมุกหน้าพระที่นั่งทรงธรรมทหารกองกิตยศพระศพสามเหล่าทัพที่ในราชวัตรพระเมรุเลิกแถวกลับสมเด็จพระราชาคณะผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนสมเด็จพระสังฆราชสมเด็จพระราชาคณะพระบรมวงศานุวงศ์ประธานองคมนตรีองคมนตรีนายกรัฐมนตรีอดีตนายกรัฐมนตรีประธานสภาผู้แทนราษฎรประธานวุฒิสภาประธานศาลฎีกาประธานรัฐธรรมนูญประธานศาลปกครองสูงสุดประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งผู้ตรวจการแผ่นดินประธานกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติประธานกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติประธานกรรมการตรวจเงินแผ่นดินและทูตานุทูตผู้แทนรัฐบาลต่างประเทศรัฐมนตรีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกวุฒิสภาข้าราชการพลเรือนทหารและผู้มีตำแหน่งเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทจะได้ขึ้นถวายพระเพลิงพระศพตามลำดับ และหลังจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจะเสด็จพระราชดำเนินกลับโดยรถยนต์พระที่นั่งออกจากพระที่นั่งทรงธรรมทหารกองกิตยศถวายความเคารพแตรวงบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี นั่นก็คือหมายกำหนดการที่จะเกิดขึ้นในช่วงเย็นวันนี้ค่ะ
ค่ะซึ่งขณะนี้นะคะเจ้าพนักงานได้นิมนต์พระสงฆ์50 รูป ที่จะสวดสัทธพจน์ขึ้นนั่งยังอาสนะสงฆ์นะคะ และเจ้าพนักงานพระราชพิธีจะเชิญโต๊ะเครื่องทรงธรรมและเทียนดูหนังสือเทศเข้าไปตั้งถวายที่หน้าพระราชอาสน์ด้วยค่ะ ที่เห็นนี่ก็คือสมเด็จพระมหาราชมังคลาจารย์ นี่ก็เป็นพระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่นะคะ ซึ่งแต่ละรูปนั้นก็มีสมณศักดิ์สูงเป็นทั้งกรรมการมหาเถรสมาคม เป็นพระชั้นสมเด็จค่ะ พระที่นั่งทรงธรรมนะคะตั้งอยู่ทางด้านทิศตะวันตกของพระเมรุสำหรับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประทับขณะบำเพ็ญพระราชกุศล มีบริเวณสำหรับพระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชบริพารทูตานุทูตนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีเฝ้ารับเสด็จนะคะ พระที่นั่งองค์นี้มีลักษณะเป็นอาคารโถงหลังคาจตุรมุขยกพื้นสูงหลังคาจั่วมีกันศาสตร์ปีกนกมุกหน้าและหลังมีมุกประเจิดพื้นที่ด้านหน้าอาคารต่อไปหลังคาประรำหรือหลังคาเรียบเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการใช้สอยนะคะ การที่สถาปนิกออกแบบให้พระที่นั่งทรงธรรมตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกหันหน้าไปทางทิศตะวันออกสู่พระเมรุเนื่องจากพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพจะเริ่มตั้งแต่ช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงค่ำร่มเงาของพระที่นั่งทรงธรรมจะทอดสู่ลานและบันไดทางเสด็จพระราชดำเนินขึ้นพระเมรุอีกทั้งผู้ที่อยู่บนพระที่นั่งทรงธรรมจะแลเห็นแสงเงาและสีสันอันงดงามของพระเมรุที่สะท้อนแสงอาทิตย์ในช่วงบ่ายถึงเย็นได้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะทรงจุดเทียนดูหนังสือเทศพระราชทานให้เจ้าพนักงานพระราชพิธี เชิญไปปักที่ จงกลธรรมาสน์ค่ะ ในขณะที่สมเด็จพระวรรณรัตน์ จากวัดบวรนิเวศวิหารนะคะ ก็ได้ขึ้นไปนั่งบนธรรมาสน์เรียบร้อยแล้วเพื่อที่จะถวายเทศเป็นลำดับต่อไปค่ะ